วันนี้นะครับมาชมบ้านเดี่ยวสวยๆนะครับอยู่ที่นิคมพัฒนาระหว่างซอย 5 และซอย 6 ติดถนนสาย 15 นะครับราคาล้านกลางนิดๆเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ถนนทางเข้ามานะครับเข้ามาประมาณ200 เมตรนะครับเราก็จะมาเจอกับบ้านเดี่ยวสวยๆนะครับเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับถนนโครงการกว้าง 8 เมตรนะครับสร้างฝั่งละ 3 หลังนะครับถ้าใครกำลังวางแผนกู้ซื้อบ้านอยู่นะครับบอกได้เลยว่าหลังนี้คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆราคาไม่แพงได้บ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะครับทำเลดีบรรยากาศดีเงียบสงบไม่มีเสียค่าส่วนกลางนะครับบ้านสวยๆแบบนี้นะครับหาไม่ได้แล้วนะครับตรงนี้นะครับหาไม่ได้เลยนะครับย้ำนะครับว่าอยู่ที่ ถนนสาย 15 ระหว่างนิคมพัฒนาซอย 5 และซอย 6 นะครับ